หลายคนมักเข้าใจว่า การเดินคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ แต่ความจริงคือ พออายุเกิน หกสิบ ปี หลายคนยิ่งเดินยิ่งรู้สึกว่าขาหนัก ยิ่งยืนนาน ยิ่งเมื่อย ยิ่งพยายามออกกำลังกาย ยิ่งรู้สึกเหนื่อยง่าย จนบางครั้งเริ่มคิดว่าเราคงแก่เกินไปแล้วมั้ง แต่แท้จริงแล้ว ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อายุ ปัญหาอยู่ที่กล้ามเนื้อชิ้นหนึ่งที่เรามองไม่เห็น แต่มันเป็นตัวกำหนดพลังงาน ความมั่นคง และการไหลเวียนโลหิตของทั้งตัว กล้ามเนื้อที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า หัวใจดวงที่สอง และกล้ามเนื้อชิ้นนี้ก็คือ กล้ามเนื้อโซเลียส หรือโซเลียส กล้ามเนื้อลึกบริเวณน่องด้านใน ทำหน้าที่ปั๊มเลือดจากขากลับขึ้นสู่หัวใจ เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ถ้าทำงานไม่ดี เราจะรู้สึกหนักขา ยืนไม่ได้นาน เดินแล้วเมื่อย บวมง่าย และพลังงานลดลงแบบไม่รู้ตัว ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า การเดินเพียงอย่างเดียว กระตุ้นกล้ามเนื้อโซเลียสน้อยมาก โดยเฉพาะในคนที่นั่งเยอะ ยืนนาน หรืออายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป ดังนั้นถึงคุณจะเดินทุกวัน แต่ถ้าหัวใจดวงที่สองไม่ตื่น ร่างกายก็ยังเหนื่อยง่ายเหมือนเดิม โชคดีที่กล้ามเนื้อนี้ปลุกได้ด้วยการเคลื่อนไหวง่ายๆ วันละไม่กี่นาที และทำได้ที่บ้าน ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆ วันนี้เราจะมาปลุกหัวใจดวงที่สองด้วย สาม ท่าที่ผู้สูงวัยทั่วโลกใช้ เพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิต ลดบวม ลดเหนื่อยล้า และทำให้เดินได้คล่องขึ้นกว่าที่เคย ทั้งหมดนี้คือการออกกำลังกายที่ดีกว่าเดินสำหรับคนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจริงๆ ทำไมการเดินถึงไม่พออีกต่อไป พออายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีขึ้นไป การไหลเวียนโลหิตโดยธรรมชาติจะช้าลง กล้ามเนื้อขาจะสูญเสียความทนทาน เส้นเลือดขากลับทำงานช้าลง แรงโน้มถ่วงก็ยิ่งกดให้เลือดค้างอยู่บริเวณเท้าและน่องมากขึ้น จึงเกิดอาการเหล่านี้ง่ายมาก หนักขา เดินแล้วเมื่อยเร็ว ยืนนานไม่ได้ ขาบวม รู้สึกไร้แรง แม้ไม่ได้ทำงานหนัก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะแก่เกินไป แต่เป็นเพราะโซเลียสหลับ กล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เหมือนหัวใจอีกอัน หยุดช่วยสูบเลือดขึ้นสู่หัวใจ ดังนั้น ถ้าไม่แก้ที่ราก ต่อให้เดินเป็นชั่วโมง อาการก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แถมบางคนยิ่งเดิน ยิ่งเจ็บ ยิ่งบวมอีกด้วย ทำความรู้จักกล้ามเนื้อโซเลียสแบบเข้าใจง่ายที่สุด อยากให้ลองจินตนาการแบบนี้ หัวใจของเราสูบเลือดลงไปทั่วร่างกาย แต่เวลาจะส่งเลือดกลับขึ้นมา มันต้องสู้แรงโน้มถ่วง ซึ่งเป็นงานที่หนักกว่าปกติมาก โดยเฉพาะเลือดที่อยู่ใต้หัวใจ เช่น น่องและเท้า ตรงนี้แหละที่กล้ามเนื้อโซเลียสเข้ามาช่วย มันทำหน้าที่เป็นเหมือนปั๊มสำรอง ทุกครั้งที่มันหดตัว มันจะผลักเลือดจากขาขึ้นสู่หัวใจ ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นทันที ถ้ามันไม่ทำงาน เลือดก็จะค้างอยู่ที่ขา ทำให้บวม หนัก และเมื่อยง่าย คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ส่วนใหญ่เจอปัญหานี้กันทุกวัน แต่ไม่เคยรู้ว่าเกิดจากหัวใจดวงที่สอง ข่าวดีคือ กล้ามเนื้อโซเลียสมีความพิเศษ มันเป็นกล้ามเนื้อแบบ slow twitch คือทำงานยาวๆได้โดยไม่ล้า เหมาะที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ เพราะมันต้องการแค่การเปิดใช้งาน ไม่ใช่แรงเยอะ ไม่ใช่กำลังมาก การปลุกมันจึงเรียบง่ายมาก แค่ทำถูกวิธี สาม ท่า ปลุกหัวใจดวงที่สองแบบง่ายที่สุด ท่าที่ หนึ่ง Seated Heel Raise ยกส้นเท้าขณะนั่ง ท่านี้เหมาะกับผู้สูงวัยที่สุด ปลอดภัยมาก และเป็นท่าที่ช่วยปลุกการไหลเวียนได้ดีที่สุดในตอนเริ่มต้น ให้นั่งบนเก้าอี้ หลังตรง เท้าวางราบ เข่าทำมุม เก้าสิบ องศา วางมือเบาๆบนเข่า ค่อยๆ ยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น ปลายเท้ายังแตะพื้น ค้างไว้สัก หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วลดลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง วันละ หนึ่งถึงสอง รอบ ผลลัพธ์ที่คนอายุเกิน หกสิบ ชอบมากที่สุดคือ ขาเบาขึ้น อาการบวมลดลง เดินได้นานขึ้น รู้สึกตัวเบาแรงมา แต่ถ้าคุณมีเส้นเลือดขอดรุนแรงหรือมีลิ่มเลือด ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่ม ท่าที่ สอง standing calf raise ยกน่องขณะยืน เมื่อปลุกกล้ามเนื้อแล้ว ต้องใช้มันในภาวะรับน้ำหนักจริง ยืนจับเคาน์เตอร์หรือพนักเก้าอี้เพื่อความมั่นคง ค่อยๆ ยกส้นเท้าขึ้น สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ แล้วลดลงช้าๆ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง วันละสองรอบก็เพียงพอ ผลที่ได้คือ ระบบทรงตัวเริ่มกลับมาทำงานอัตโนมัติ สร้างความมั่นคงเวลายืน ลดอุบัติเหตุล้มในผู้สูงอายุได้ดีมาก เพราะท่านี้ช่วยฝึกระบบรับรู้ตำแหน่งร่างกายในอวกาศ proprioception ทำให้สมองรู้ตำแหน่งข้อเท้าของตัวเองแบบแม่นยำขึ้น ท่าที่ สาม Single Leg Bend Knee Calf Raise ยกน่องแบบงอเข่าขาเดียว นี่คือท่าปลุกโซเลียสระดับสูงสุด เป็นท่าที่ช่วยแก้ปัญหาตรงตัวเสีย ยืนแล้วเซ ก้าวแล้วไม่มั่นใจ ได้ผลมาก ยืนจับเคาน์เตอร์ ถ่ายน้ำหนักมาที่ขาข้างเดียว งอเข่าเล็กน้อยตลอดเวลา ยกส้นเท้าขึ้นสูงที่สุด ค้างไว้ แล้วลดลงช้าๆ ทำขาละ แปดถึงสิบสอง ครั้ง สลับข้าง เพราะการงอเข่าจะหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อแกสตรอก ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อฝั่งแรงระเบิด แล้วบังคับให้โซเลียสทำงานแบบเต็มที่ เป็นการฝึกเฉพาะจุดที่ให้ผลระยะยาว เปลี่ยนความมั่นคงคืนสู่ร่างกาย พอทำครบทั้งสามท่านี้ต่อเนื่อง ผู้สูงอายุจำนวนมากบอกว่า เดินได้นานขึ้น ยืนนานไม่เมื่อย ขาเบาขึ้นมาก นอนสบายกว่าเดิม พลังงานกลับมา เพราะคุณกำลังทวงคืนหัวใจดวงที่สอง กล้ามเนื้อที่เป็นรากของการทรงตัว รากของความมั่นคง รากของพลังงานในชีวิตประจำวัน เมื่อรากแข็งแรง การใช้ชีวิตก็จะเบา ลื่นไหลและมั่นคง ปัญหาที่เคยคิดว่าเป็นเรื่องของอายุ จริงๆ แล้วเป็นเรื่องของระบบร่างกายที่ต้องถูกปลุกให้ทำงานใหม่ และนี่คือการออกกำลังกายที่ดีกว่าเดิมสำหรับคนอายุเกิน หกสิบ ปี เพราะมันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และสุดท้ายนี้ อยากให้ทุกคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีจำไว้อย่างหนึ่งว่า ร่างกายของเราไม่เคยทรยศเรา มันเพียงแค่ต้องการให้เราดูแลมันในแบบที่ถูกต้องตามวัย ตามระบบที่เปลี่ยนไป บางคนอาจคิดว่า อายุเยอะแล้วดูแลไปก็เท่านั้น แต่ความจริงคือ แม้แค่ท่าเล็กๆ ที่ทำทุกวัน ยังสามารถเปลี่ยนชีวิตหลัง หกสิบ ให้ดีกว่าที่คิดได้มาก ขาของเรายังแข็งแรงขึ้นได้ เลือดก็ยังไหลเวียนได้ดีขึ้น สมองยังตอบสนองได้ไวขึ้น และการทรงตัวก็ยังกลับมามั่นคงได้ เพราะร่างกายมนุษย์ถูกออกแบบมาให้ฝืนตัว ตราบใดที่เรายังขยับ ยังให้โอกาสมันทำงาน การยกส้นเท้า การยกน่อง การงอเข่า ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่คือการปลุกระบบสำคัญที่สุดของร่างกาย เป็นการบอกหัวใจ บอกเส้นเลือด บอกระบบประสาทว่า เรายังต้องการใช้นายอยู่นะ ช่วยฉันอีกครั้งนะ และเมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น แต่คือความมั่นใจ ความคล่องตัว ความอิสระในการใช้ชีวิต และที่สำคัญที่สุด คือความภูมิใจว่าเรายังดูแลตัวเองได้ เพราะในวัย หกสิบ ถึง เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ ปี สุขภาพที่ดีไม่ได้หมายถึงการวิ่งได้ไกล แต่หมายถึงการใช้ชีวิตได้โดยไม่ลำบาก ลุกจากเก้าอี้ได้ง่าย เดินไปตลาดได้ ทำงานบ้านได้ไหว ไปเที่ยวกับลูกหลานได้ และใช้ชีวิตแบบไม่ต้องพึ่งใคร ทั้งหมดนี้เริ่มต้นได้จากท่าง่ายๆ สาม ท่า ท่าที่จะปลุกหัวใจดวงที่สองให้กลับมาทำงานให้เราอีกครั้ง และถ้าวันนี้คุณพร้อมเริ่ม ร่างกายคุณก็พร้อมเปลี่ยน ทุกวันคือโอกาสใหม่ แค่คุณเริ่มขยับ เพียงวันละไม่กี่นาที ชีวิตหลัง หกสิบ ของคุณอาจจะกลับมาง่ายขึ้น เบาขึ้น และมีพลังขึ้น มากกว่าที่คุณเคยคิดไว้เลย